ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ถึงท่านผู้ชมที่อาจจะดูช่องเราแต่ก็มีน้อยที่จะกดไลค์ ถึงจะมีคนกดไลค์แต่ก็มีน้อยก็จริง แต่ยังมีคนกดไลค์ก็ขอบคุณนะครับ ที่ผ่านมาผมชอบมันหลุดแต่มีคนหนึ่ง ถึงผมนั้นอาจจะ เป็นคนที่ไม่ดัง แต่ผมก็พยายามที่จะ ให้ตัวเองมันดัง เท่าไหร่ ถึงท่านผู้ชมที่กดไลค์ ขอขอบคุณครับที่กดไลค์ ไม่รู้จะร้องอะไร จะร้องอะไรดี ถึงร้องอะไรไปจะเพราะขนาดไหน ถึงร้อนถึงหนาว ถึงฝนตกถึงหน้าหนาว อันหนาวเหน็บ ถึงหน้าหนาวปีนี้ ถึงอาจจะหนาวก็จริง แต่ฉันก็เข้าใจ ประเทศที่มีฤดูหนาวก็หนาวแบบสุดขั้วหัวใจ ไปถึงทรวงใน ประเทศที่มีหน้าหนาวญี่ปุ่นอเมริกา แล้วก็เกือบหลายประเทศที่มีหน้าหนาว บางประเทศที่ไม่มีหน้าหนาวเพราะหน้าหนาว ช่างน่ากลัวที่จริง น่ากลัวเหลือเกินหน้าหนาวปีนี้ ถึงมันจะน่ากลัวขนาดไหน ต้องรับรองที่ว่ามันจะ หายหน้าหนาว เพราะความหน้าหนาวถึงให้คนใส่เสื้อกันหนาว เพราะคนใส่เสื้อกันหนาว ก็เลยไม่มีอาการอะไร ถึงจะเป็นคนที่ไม่ขี้หนาว แต่ฉันก็รู้สึกหนาวอยู่ เพราะฉะนั้น ฉันก็เลยเกลียดหน้าหนาว ของวันนี้ ในประเทศอื่นเขาเกลียดแต่ประเทศเรา มันไม่มีหน้าหนาวแต่จะมี ฤดูหนาวอย่างเดียว แต่ประเทศเขามีหิมะ ทุกประเทศก็มีหน้าหนาวทั้งนั้น ถึงฉันอยู่ประเทศไทย เพราะฉันเป็นคนไทย ก็เลยไม่ใช่คนขี้หนาว ก็รู้ทำไม ถึงฉันจะไม่ขี้หนาว แต่ฉัน ก็หนาวอยู่ ภายในใจ ฉันก็หนาวจริงๆ ถึงฉันอาจจะเป็น คนจากประเทศอื่น เพื่ออยู่ประเทศไทย รู้สึกอบอุ่น แต่ประเทศเรา รู้สึกหน้าหนาว ความเหน็บหนาวเพลงนี้ช่วยรับรอง ถึงฉันจะไม่ใช่คนจากประเทศอื่น แต่ฉันก็หนาวแบบสุดขั้วหัวใจ ถึงบอกหน่อย ได้ไหม ว่าฉันหนาวจริงๆ ฉันไม่ได้หนาวปลอมๆ เพราะฉันอยู่ต่างประเทศจนหนาวสั่น ไหว ถึงแม้ว่า ฉันก็หนาวโคตรหนาว เพราะมันเป็นหน้าหนาววันนี้ ถึงต่างประเทศมันโคตรหนาวบางประเทศ ไม่มีหน้าหนาวสักนิดเดียว แต่ประเทศไทยมัน ไม่มีหน้าหนาว มีแต่ฤดูร้อนฤดูหนาว มีแค่3ฤดูแต่ประเทศอื่น เขามีหลายฤดู แต่ฉันก็ไม่ได้เกลียด นะ ถึงฉันจะเป็นคนที่ไม่ชอบ ฉันรู้สึก ชอบประเทศไทยแล้ว เพราะฉะนั้น อยู่ประเทศไทยรู้สึกอาจจะดี เพราะประเทศไทยมัน ไม่มีอากาศหนาวที่เยอะเท่าไหร่ แต่ประเทศเรา โอ้โห โคตรหนาวสั่นไหว ก็รู้สึกหนาวเหน็บ หนาวเพียงไหน จนฝ่าฟัน ร้อนเป็น โคตรหน้าหนาววันนี้ ถึงมันจะหนาวขนาดไหน แต่ฉันก็อดทน เพราะเราอยู่ต่างประเทศ มันจะหนาวอย่างนี้ไปต่อเกือบทั้งฤดู <laughs> แต่ฉันก็หนาวจากจริง เพราะฉะนั้นถึงฉันจะไม่มีอารมณ์ร้องเพลง ขนาดไหน แต่ฉัน ก็มีความพยายาม ที่จะร้องเพลงให้มันเพราะๆจะตายไป ถึงฉันอาจจะร้องเพลง ไม่ค่อยจะเพราะเพียง แต่ฉันร้องเพลงแบบฝืดๆเพราะฉัน รู้สึกขี้เกียจร้องแค่ฉันรู้สึกขี้เกียจร้องเพลงด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถึงแม้ว่า ฉันอาจจะร้องไม่ค่อยจะเพราะเท่าไหร่ ก็ฉันรู้สึกไม่มีอารมณ์ร้องเพลงสักเท่าไหร่ ก็จริงอยู่ถึงฉัน อาจจะไม่มีอารมณ์ ร้องเพลง เลย ก็ฉัน นี่แหละ ที่ไม่มีอารมณ์ร้องเพลง สักเท่าไหร่ ถึงฉันไม่มีอารมณ์ร้องเพลง แต่ฉันก็มีความพยายาม ที่จะร้องเพลงดีๆ ให้มันเพราะๆเพียง เข้าไว้ เพราะฉัน ก็หาความร้องเพลงให้เพราะ ได้ไหม ถึงฉันอาจจะร้องไม่ค่อยจะเพราะเพียง แต่ฉันก็มีความพยายาม ที่จะร้องเพลง อยู่ดี เพราะเพลงคือศิลปะของฤดูหนาว ฤดูหนาวจะต้องคู่กับฤดูเพลง ถึงฉันจะร้องเพลงฤดูหนาวไม่ค่อยจะเพราะ แต่ฤดูหนาวก็สนุกดีนะ เล่นหิมะไปด้วยกัน จนแซนด์วิชกินด้วย รู้สึกหนาวเลย จริงปะโคตรหนาว ต้องใส่เสื้อร้อน ถึงฉันโคตรหนาวก็จริง แต่ฉันก็หนาวจากใจจริง เพราะฉันไม่เคยพูดจอมปลอมอะไรเลย มันหนาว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 เหลือเกินเหลือเกิน ตอนนี้ ฉันหนาวเกินไป ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอกลับบ้านไปก่อนหนาวเกิน